ค่ะส่วนผลการชันสูตรศพแบบฉบับเต็มเนี่ยตอนนี้ถึงมือพนักงานสอบสวนแล้วนะคะพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามคณะทำงานพนักงานสอบสวนคดีนี้นะคะบอกว่าผลการชันสูตรฉบับเต็มถึงมือพนักงานสอบสวนแล้วเบื้องต้นจากการได้อ่านชัดเจนก็อย่างที่ได้มีการแถลงเมื่อสักครู่นะคะแพทย์ลงความเห็นเรื่องของการเสียชีวิตของเหยื่อชี้ชัดว่าขาดอากาศหายใจส่วนสารเสพติดก็มีแต่ไม่มีผลส่วนผลยาเสพติดพบว่ามีอยู่บ้างแต่สรุปภาพรวมไม่ใช่สาเหตุการตายจากการเสพยาเสพติดนะคะคราวนี้มีประเด็นแวดล้อมจากคดีที่เกี่ยวเนื่องกับอดีตผู้กำกับโจ้คือเรื่องของ ที่มาที่ไปของเงินที่มีการเปิดเผยว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยทำมาหากินมีรายได้จากการไปจับรถราคาถูกในต่างประเทศแล้วก็เอามาตั้งคดี
ฮะ อืม
จนมีการนำมาสู่การขายทอดตลาดแล้วก็ได้รายได้จากตรงนี้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยนะคะ เรื่องนี้เนี่ย ทางปปป.นะคะกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.บอกว่าตอนนี้ปปป.เนี่ยได้รับการประสานจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เข้ามาตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินของอดีตผู้กำกับโจ้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะผู้บังคับการของปปป.ก็บอกว่าได้รับการประสานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เข้ามาช่วยการตรวจสอบคดีนี้เนื่องจากเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 157 หลักๆเนี่ยจะดูในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบกรณีรถหรูที่ผู้กำกับโจ้ลักลอบนำเข้ามาจากมาเลเซียแล้วก็ปั้นคดีว่าจับรถก่อนส่งต่อกรมศุลกากรและไปขายทอดตลาดจนทำให้ตัวเองนั้นได้รับ ค่านำจับนะคะและก็ให้พรรคพวกในกลุ่มผู้ประกอบการจำหน่ายรถหรูมาประมูลช้อนซื้ออีกทีหนึ่งเพื่อนำไปขายต่อเก็งกำไรเพื่อดูว่านำเข้ารถเหล่านี้มาได้ยังไงและมีใครเกี่ยวข้องบ้างผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ากรณีการตรวจสอบที่มาที่ไปของปมทุจริตจับรถหรูเนี่ยนะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่า เพราะอะไรผู้กำกับโจ้ถึงสามารถจะปั้นคดีจับรถหรูส่งให้กับทางกรมศุลกากรได้มากกว่า300คันจึงต้องมีการตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าซึ่งจะมีการย้อนตรวจสอบอย่างละเอียดตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันถ้าพบว่าเกี่ยวข้องจริงก็จะมีการเชิญตัวเจ้าหน้าที่เหล่านี้มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ประเด็นเนี้ยดีคุณทิยาเพราะว่า300คดีโดยทีมเดียวเนี่ย
ค่ะ อืม
นะ พูดแบบสมัยใหม่แบบไม่เอ๊ะกันบ้างเลยเหรอ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
กรมศุลกากรไม่เอ๊ะเลยเหรอว่าเอ๊ะ
อืม
โอ้ทำไมทีมนี้เนี่ย
เก่งเหลือเกิน
ไม่แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นตำรวจที่ มีหน้าที่ภารกิจโดยตรงแต่เอาละตามกฎหมายเนี่ยทำได้
ค่ะ
นะถามว่า300กว่าคดีปีหนึ่งมี365วัน
ค่ะ
นะเฉลี่ยวันละคดีคดี
ค่ะ
แล้วภารกิจอื่นไม่ได้ทำเลยเหรอ
เออ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้สึกสงสัยบ้างเหรอว่าทำไมเก่งขนาดนี้
เออเอ๊ะ โอ้เอ๊ะแล้วมีเวลาว่างเยอะเหลือเกิน <laughs> อะไรแบบนี้นะ
<laughs> ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่โดยตรง
ครับ
ถึงจะเป็นหน้าที่ก็ตามแต่ก็ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงที่จะต้องแบบวันๆต้องไปนั่งจับแต่รถหรู
ฮะ
มันก็ไม่ใช่
โอ้
หรือเปล่า
เป็นจ่าสี่แยกไฟแดงไปได้
<laughs> อันนี้ก็น่าติดตามนะคะกับกรณีนี้
<laughs> อ่า คือเรื่องใหญ่ๆบางเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มจากจุดที่แบบ คนเฮ้ยมันมีเรื่องนี้ด้วยแล้วก็สืบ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 แล้วก็มีการทลายกันไปนะครับเราก็หวังว่าจะได้เจออะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นปัญหามายืดเยื้อยาวนาน
ค่ะ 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 จริงๆเรื่องนี้คนในวงการเขารู้กันดีว่าเขามีขั้นตอนกระบวนการในการที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยนะคะยังไงบ้างเนี่ยเขาสามารถเล่าเป็นฉากๆได้เลยว่าได้รถมาต้องถอดไอ้สมองสำคัญของไอ้รถหรูก่อน
ใช่ อ่า ซึ่งพอคนเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ไปประมูลหรอกเอาไปก็เอาซากรถไป
ใช่ ใช่มันมีขั้นตอนกระบวนการอยู่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมันไม่ได้เป็นคดีใหญ่ๆแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็ไม่มีใครให้ความสนใจนะคะแต่ก็น่าจะได้ถือโอกาสในการที่จะ
อ่า ครับ
ดำเนินการกับเรื่องนี้สักทีอีกหนึ่งเรื่อง